สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายเอียดมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามาทำแกงส้มสายบัวใส่ปลาทูสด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 นะคะ วัตถุดิบก็คืออันดับแรกก็คือ สายบัวนะคะ พี่น้องนะคะ สายบัวนะคะ แล้วก็ปลาทูสดนะคะปลาทูสดสดนะคะ แล้วก็เนื้อปลาทูสดต้มสุกนะคะ แล้วก็เครื่องมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องก็คือนะคะ ข่านะคะ ข่าไม่มียายเอียดอย่าเพี้ยนฮ่าฮ่านะคะ <laughs> นะคะ ก็มีพริกนะคะ มีพริกมีตะไคร้มีหอมแดง มีกระชายขาวนะคะ แล้วก็กับ มะขามเปียกนะคะ แล้วก็ กะปินะพี่น้องเนาะยายเอียดใส่กะปินั่นนะคะ นี่นะคะ ก็คือผักก็คือใบแมงลักกับ หอมสดนะคะ ทุกอย่างก็คือเครื่องนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องปรุงก็ทั่วไปนี่แหละนะคะ ก็คือผงปรุงรสน้ำปลาแล้วก็แป้งนัวนะคะ พี่น้องนะคะ ง่ายๆทำง่ายๆ สมุนไพรกิน รักษาสุขภาพกันนะคะ หาได้ในท้องตลาดทั่วไปนะคะ พี่น้องนะคะ นี่นะคะ ยายเอียดจะพามาทำ แกงสายบัวปลาทูสดนะคะ เดี๋ยวมาดูมาชมไปกับยายนะคะ ง่ายๆง่ายๆเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะยายเอียดก็จะเอาเครื่องไปตำนะคะพี่น้องนะคะ ยายเอียดจะเอาพริกเอาตะไคร้เอาหอมแดงแล้วก็กระชายไปโขลกรวมกันนะคะ โขลกรวมกันเสร็จแล้วนะคะยายเอียดก็จะเอาเนื้อปลาทูสดที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เอามาโขลกรวมกันนะคะโขลกรวมกันโดยใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ เพื่อจะได้ให้น้ำแกงส้มของเราเข้มข้นนะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาชมกับยายค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะพี่น้อง น้ำเครื่องสมุนไพรเราเดือดแล้วนะคะต่อไปยายเอียดก็จะพามาใส่ปลาทูสดลงไปนะคะ ทูสดลงไปนะคะ เราจะต้มไปสักพักนะคะ ต้มไปสักพักนะคะ แล้วก็จะมาปรุงนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็จะพามาปรุงนะคะ แล้วก็ใส่สายบัวเนาะปรุงเสร็จแล้วเราก็จะใส่สายบัวนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เราชอบกินปลาเยอะๆนะคะสวต้องกินปลานะคะสวนะคะ อายุเยอะต้องกินปลานะคะ นี่นะคะ ต่อไปยายเอกก็จะพามาปรุงเลยนะคะ เขาเดือดแล้วนะคะพี่น้อง ยายเอกก็จะพามาใส่ ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสที่2ช้อนนะคะ2ช้อนชานะคะพี่น้อง2ช้อนชานะคะ แล้วก็แป้งนัวนะคะ แป้งนัวนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะแป้งนัวนะคะ ต่อไปเยก็จะพามาใส่น้ำปลานะคะ รสชาติก็เติมได้ตลอดนะคะพี่น้องนะคะแล้วก็ชิมไปด้วยนะคะ เราก็จะชิมไปด้วยเปรี้ยวไหมนะคะเพราะว่ามะขามเปียกเยใส่มะขามเปียกไปแล้วนะคะ เราก็จะรอสักครู่นะพี่น้องเนาะ รอให้เขาเดือดสักครู่แล้วก็จะมาใส่สายบัว แล้วก็จะมาใส่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมก็ถือว่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาชมตอนที่ ยายใส่สายบัวนะคะ เดือดแล้วนะคะพี่น้องเดือดแล้วนะคะต่อไปยายก็จะมาใส่ สายบัวลงไปนะคะ ใส่สายบัวลงไปนะคะ รอให้สายบัวสุกสักเล็กน้อยนะคะพี่น้องไม่ต้องสุกมากนะคะไม่ต้องเอาเปื่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ชอบกินแบบเปื่อยเนาะ เราสุกพอประมาณนะคะแล้วก็เราจะเอาผักลงนะคะ เอาใบแมงลักลงแล้วก็ เสร็จนะคะปิดไฟแล้วก็ถือว่าเสร็จแล้วมารับประทานกับยายเอียดนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แกงส้มสายบัวใส่ปลาทูสดของยายเอียดเสร็จแล้วค่ะนะคะ พี่น้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ รสชาติก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ รสชาตินี่ สุดยอดเลยนะคะ ทุกอย่างคือสมุนไพรนะคะ ในถ้วยนี้นะคะ ตัวดีขนาดพี่น้องคือภาษาอีสานเขาเรียกมันตัวเนาะหมายถึงมันเข้มข้นนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าเราใส่กระชายด้วยนะคะ แล้วก็น้ำเขานี่นะคะ สามารถเอาขนมจีนมากินกับได้เลยนะคะ เอาขนมจีนมากินด้วยได้เลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งตักกะติ๊งติ๊งเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ มากินกับยายนะคะ พี่น้องนะคะ อร่อยมากมายนะคะ สมุนไพรร่วนๆนะคะ ดีต่อสุขภาพเรานะคะ